วังนารายณ์คู่บ้าน ศาลพระกาฬคู่เมือง ปรางสามยอดลือเลื่อง เมืองแห่งดินสอพอง เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เกริกก้อง แผ่นดินทองสมเด็จพระนารายณ์ สถาบันผู้สร้างอนาคต จบแล้วมีงานทำ วิทยาลัยเทคโนโลยีพณิชยการลพบุรี เป็นสถาบันการศึกษาสายอาชีพเอกชนแห่งแรกของจังหวัดลพบุรี ชื่อย่อ พลบ หรือ แอล ซี ซี ตราสัญลักษณ์ องค์พระนารายณ์ สีประจำสถาบัน ฟ้าแสด ดอกไม้ประจำสถาบัน ดอกชัยพฤกษ์ หรือดอกคูณ วิทยาลัยเทคโนโลยีพณิชยการลพบุรี เปิดทำการเรียนการสอนเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม ใช้ชื่อว่า พณิชยการลพบุรี โดยมีอาจารย์มนูญ วรยอดพันธ์เป็นผู้ก่อตั้ง และเป็นผู้รับใบอนุญาต ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เพิ่มสาขาช่างอุตสาหกรรม เปลี่ยนชื่อจากโรงเรียนพณิชยการลพบุรี เป็นโรงเรียนเทคนิคพณิชยการลพบุรี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก แต่งตั้งให้อาจารย์สุภารมจำเดิม เป็นผู้รับใบอนุญาต แต่งตั้งอาจารย์อัครเดชจำเดิม เป็นผู้จัดการ และผู้อำนวยการโรงเรียน เนื่องจากอาจารย์มนูญวรยอดพันธ์ถึงแก่กรรม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ได้รับอนุญาตให้เพิ่มการจัดการศึกษา โครงการเทียบโอนประสบการณ์อาชีพสู่วุฒิการศึกษาในระดับวิชาชีพ และระดับวิชาชีพชั้นสูง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้ทำความร่วมมือด้านวิชาการกับสถาบันเทคโนโลยีแห่งอโยธยา เปิดศูนย์การศึกษานอกที่ตั้งจังหวัดลพบุรี ด้วยดำเนินการเรียนการสอนระดับปริญญาตรีและปริญญาโท ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้รับอนุญาตให้เป็นศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน สาขาช่างซ่อมไมโครคอมพิวเตอร์ระดับหนึ่ง จากกระทรวงแรงงาน ได้ก่อตั้งสมาคมศิษย์เก่าเทคนิคพณิชยการลพบุรีขึ้น ด้วยความร่วมมือของคณะศิษย์เก่า โดยการนำของนายมนัส วิมุกติพันธ์ นายกสมาคม เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ปัจจุบัน โรงเรียนเทคนิคพณิชยการลพบุรี ได้รับการยกระดับเป็นวิทยาลัยใช้ชื่อว่า วิทยาลัยเทคโนโลยีพณิชยการลพบุรี ประวัติผู้ก่อตั้งโรงเรียนเทคนิคพณิชยการลพบุรี อาจารย์มนูญวรยอดพันธ์ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี พาณิชยศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์กรุงเทพมหานคร ผู้ก่อตั้งโรงเรียนเทคนิคพณิชยการลพบุรี เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม เดิมชื่อ พณิชยการลพบุรี ตั้งอยู่เลขที่ หกสิบทับสิบ ตำบลป่าตาล อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี เปิดการเรียนการสอนสายอาชีพเอกชน เป็นแห่งแรกของจังหวัดลพบุรี ลูกพรบทุกคน ขอน้อมรำลึกพระคุณของท่าน จึงได้กำหนดให้วันที่ สามสิบ ธันวาคมของทุกปี เป็นวันสถาปนาโรงเรียน ปรัชญาวิทยาลัย มีวินัย ใฝ่ฝีมือ ถือคุณธรรม เอกลักษณ์ของวิทยาลัย บริการด้านวิชาชีพ อัตลักษณ์ของวิทยาลัย บริการดี มีจิตอาสา โครงสร้างการบริหารงาน คณะกรรมการบริหารวิทยาลัย หนึ่ง นางสุภารมจำเดิม ผู้รับใบอนุญาต ประธานกรรมการ สอง นายมนัส วิมุกติพันธ์ ผู้แทนผู้ปกครอง กรรมการ สาม นางวีนาลิ้มสกุล ผู้ทรงคุณวุฒิ กรรมการ สี่ นายกิจจาจงประเสริฐ ผู้ทรงคุณวุฒิ กรรมการ ห้า ดร.อุไร สัตบุตร ผู้ทรงคุณวุฒิ กรรมการ หก นายแพทย์มนเทียนคณาสวัสดิ์ ผู้ทรงคุณวุฒิ กรรมการ เจ็ด นายธีรวัฒน์ชีพสมุทร ผู้แทนครู กรรมการ แปด ดร.อัครเดชจำเดิม ผู้จัดการ ผู้อำนวยการ กรรมการและเลขานุการ คณะผู้บริหารวิทยาลัย ดร.อัครเดชจำเดิม ผู้อำนวยการวิทยาลัย นางสุภารมจำเดิม รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหาร นายธีรวัฒน์ชีพสมุทร รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ หลักสูตรการเรียนการสอน จัดการเรียนการสอนสองระดับคือ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช จัดการเรียนการสอนออกเป็นสองประเภทวิชาได้แก่ หนึ่ง ประเภทวิชาพณิชยกรรม สาขางานบัญชี สาขางานคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สาขางานการขาย สาขางานธุรกิจสถานพยาบาล สอง ประเภทวิชาอุตสาหกรรม สาขางานยานยนต์ สาขางานไฟฟ้ากำลัง ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส จัดการเรียนการสอนออกเป็นสองประเภทวิชาได้แก่ หนึ่ง ประเภทวิชาบริหารธุรกิจ สาขางานการบัญชี สาขางานเทคโนโลยีสำนักงาน สาขางานการตลาด สาขาวิชางานการจัดการทรัพยากรมนุษย์ สาขางานธุรกิจสถานพยาบาล สอง ประเภทวิชาอุตสาหกรรม สาขาเทคนิคยานยนต์ สาขาเครื่องกลไฟฟ้า รางวัลแห่งความภาคภูมิใจของนักเรียน รางวัลการประกวดสิ่งประดิษฐ์ของนักเรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จำนวน ยี่สิบ เหรียญทอง ห้า เหรียญเงิน รวม ยี่สิบห้า เหรียญ รางวัลการประกวดสื่อการเรียนการสอน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จำนวน ห้า เหรียญทอง สี่สิบ เหรียญเงิน ห้า เหรียญทองแดง รวม ห้าสิบ เหรียญ รางวัลยุวชนประกันภัย ชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระดับจังหวัด รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ระดับภาค รางวัลการแข่งขันทักษะวิชาชีพของนักเรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จำนวน หกสิบสอง เหรียญทอง สี่สิบเก้า เหรียญเงิน สิบเอ็ด เหรียญทองแดง รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เหรียญ รางวัลเหรียญทอง การจัดโต๊ะหมู่บูชา และสวดทำนองสรพัญญะ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รางวัลแห่งความภาคภูมิใจของครู การประกวดงานวิจัยของครู จากสมาคมโรงเรียนอาชีวศึกษาเอกชน ของกลุ่มภาคกลาง โล่เกียรติยศครูดีเด่น จากสมาคมโรงเรียนอาชีวศึกษาเอกชน จังหวัดลพบุรี รางวัลครูดีเด่นด้านธรรม และส่งเสริมพระพุทธศาสนาดีเยี่ยม รางวัลครูผู้ส่งเสริมพระพุทธศาสนาดีเยี่ยม จากยุวพุทธิกะสมาคมจังหวัดลพบุรี รางวัลครูผู้สอนดีเด่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จากสมาคมวิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษาเอกชนแห่งประเทศไทย รางวัลแห่งความภาคภูมิใจของสถานศึกษา รางวัลผู้บริหารดีเด่น รางวัลการเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคม วัฒนธรรม ประเพณี รางวัลครูดีเด่นด้านธรรม และส่งเสริมพระพุทธศาสนาดีเยี่ยม ระดับผู้บริหาร รางวัลผู้บริหารดีเด่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จากสมาคมวิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษาเอกชนแห่งประเทศไทย จัดตั้งศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน สาขา ช่างซ่อมไมโครคอมพิวเตอร์ระดับหนึ่ง ผ่านการประเมินคุณภาพภายใน จากหน่วยงานต้นสังกัดได้ระดับดีมาก ตลอดระยะเวลา สี่สิบสาม ปี วิทยาลัยเทคโนโลยีพณิชยการลพบุรี มุ่งมั่นในการพัฒนาคุณภาพ การจัดการศึกษา ให้ผู้เรียน คิดเป็น ทำเป็น แก้ปัญหาเป็น รู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยี มีศักยภาพในระดับสากล เป็นคนเก่ง คนดี และมีความสุข ดังปรัชญาของสถาบัน มีวินัย ใฝ่ฝีมือ ถือคุณธรรม